สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคน นะครับ ก็หมีทำได้ครับ ก่อนอื่นต้องกราบขออภัย พี่ๆน้องๆนะครับ หลายๆคนที่อยากจะให้ทำคลิป แต่เนื่องด้วยผม ไม่มีเครื่องอาการเหมือนที่พี่ๆบอกเข้ามานะครับใจเย็นๆนิดนึงครับ ถ้ามีผมก็จะทำให้ครับ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ เห็นครับ แต่บางครั้งมันไม่มีเครื่องต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะครับสำหรับวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็มีน้องเขาทักมานะครับ ทักมาทาง Facebook ส่วนตัวว่า ช่างหมีครับพ่อเบิ้ลครับ ผมเริ่มหัดซ่อมโทรศัพท์ครับ ผมจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเครื่องตัวนี้ช็อตหรือไม่ช็อตครับ ช่วยทำคลิปให้ดูหน่อย ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่เห็นน้องๆสนใจนะครับ อยากจะมีอาชีพ อยากจะมีรายได้นะครับ สิ่งไหนที่ผมทำให้ได้ ผมก็จะทำให้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ความรู้นะครับ ตรงนี้ตายไปเอาไปไม่ได้ครับ เราจะเหลือไว้แค่ ตำนาน เราจะเหลือไว้แค่ความดีงามส่งต่อๆกันไป วันนี้ครับ ผมจะมา ขอใช้คำว่าแนะนำนะครับ จะไม่ใช้คำว่าสอน นะครับ ในวิธีที่ผม ได้เรียนรู้มาแล้วก็วิธีวัดเครื่องทั่วไป เหมือนที่ผมวัดเวลารับเครื่องลูกค้ามาครับ ก่อนอื่นเราต้องแนะนำก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราทำขั้นตอนต่อไปนี้เขาเรียกว่าการทำเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ นะครับฮาร์ดแวร์เนี่ย ก็คือ ทุกชิ้นส่วนในโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถจับต้องได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเปลี่ยน ไอ ซี เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนเขี้ยวแบตเปลี่ยนเสาอากาศ นั่นเขาเรียกฮาร์ดแวร์ ส่วนซอฟต์แวร์เราไม่สามารถทำเองได้ต้องไปพึ่งพาคอมพิวเตอร์เท่านั้น นะครับ ส่วนวันนี้จะมาสอนวิธีการไม่ใช่สอนเลยครับ จะมาแนะนำวิธีการวัดเบื้องต้นนะครับ วัดเบื้องต้น ว่าเครื่องตัวนี้จะมีอาการช็อตนะครับ หรือมีอาการกินไฟหรือไม่ เรามาดูกันนะครับ นี่ผมก็หยิบสุ่มๆบอร์ดมานะครับสามบอร์ดนะครับ ก็จะเป็น iPhone นะครับ vivo แล้วก็ oppo นะครับ แต่อย่าไปสนใจยี่ห้อครับ สนใจว่าเราจะวัดกันอย่างไรดีกว่า นะครับ ก่อนอื่นในโทรศัพท์เนี่ยทุกคน ไม่ว่าจะเป็น power bank หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับจะมีไฟอยู่สองเส้นหลักๆนั่นก็คือไฟบวกกับไฟลบ นะครับ ไฟลบหรืออีกหลายๆคนเรียกว่ากราวนะครับไฟ บวกหลายๆคนเรียกว่า V แบต นะครับก็คำศัพท์แต่ละช่างการสื่อสารมันก็จะแตกต่างกันไป แต่เป้าหมายเดียวกันแหละครับก็คือไฟบวกไฟลบนี่แหละครับ ไฟลบ นะครับมันก็จะอยู่ รอบๆนะครับ บนบอร์ด นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงซิงค์ที่เราเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ตรงแดงนี่ทุกอย่างนะครับในบนบอร์ดใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีไฟลบ อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนไฟบวกนะครับเราจะวัดได้อย่างไรนะครับเราจะวัดที่เขี้ยวแบตเตอรี่ครับ นะครับที่จุดเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ นะครับถ้าเราสังเกต บน Android ก็เขี้ยวแบตจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ บน iPhone เขี้ยวแบตจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่าเรามาดูสถานะ นะครับเครื่องปกติหรือไม่ปกติอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่เราจะมาดูสถานะของ มิเตอร์ นะครับ เราจะตั้งที่ย่านคูณหนึ่งหรือ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือจะคูณสิบหรือ เอ็กซ์ สิบ ก็ได้ครับมันอยู่ที่ว่าเราจะมาอ่านเข็มนี้อย่างไร แค่นั้นเอง นะครับแต่วันนี้เราจะไม่สอนวิธีการอ่านเราจะสอนวิธีการดู นะครับดูว่าช็อตหรือไม่ช็อตดีกว่า นะครับประเด็นของวันนี้นะครับ จำไว้นะครับสีแดง เปรียบเสมือนไฟบวกนะครับเข็มมิเตอร์เนี่ย สีดำเปรียบเสมือนไฟลบบนมือถือนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์แดงบวกดำลบนะครับ ขั้นตอนต่อไป หยิบเครื่องมาหนึ่งตัวครับสมมุติเครื่องนี้เป็นเครื่องลูกค้า นะครับ อ่า สมมุติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องลูกค้าที่มาซ่อมกับเรา นะครับ เราจะจับ สายมิเตอร์ท่าไหนก็ได้ครับเอาที่ เราถนัดที่สุดนะครับจะจับยังไงก็ได้ครับบวกอยู่ขวาลบอยู่ขวาบวกอยู่ซ้ายลบอยู่ขวาก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของ แต่ละคน นะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้เครื่องมาแล้วทุกคน เมื่อเราได้เครื่องมาแล้ว ให้เราเอา สีแดงนะครับสังเกตตรงเข็มมิเตอร์ด้วยนะครับ สีแดง ตั้งไว้หนึ่งจุดนะครับนี่จิ้มตรงขั้วแบตแล้วก็สีดำจิ้มอีกฝั่งหนึ่งของขั้วแบต จิ้มไปครับ เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์มันจะตี นะครับนี่คือ ไฟบวกเจอไฟบวกสายลบคือชนสายลบจะขึ้นแบบนี้ แต่ตราบใดที่เราสลับกันเอาสายสีดำ มาชนขั้วบวก เอาสายสีแดงไปชนขั้วลบ ถ้าเข็มมิเตอร์ไม่ตีขึ้นนั่นแสดงว่าสถานะเครื่องปกติ แต่ตราบใดถ้าเข็มมิเตอร์ตีขึ้นสุดแบบนี้สมมุติว่าถ้าเข็มมิเตอร์ตีขึ้นสุดแบบนี้นั่นแสดงว่าเครื่องช็อตเต็ม แต่ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้น นิดนึงหรือขึ้นมาประมาณนี้นั่นแสดงว่าเครื่องตัวนี้มีอาการ กินไฟ นะครับมันจะไม่ได้ช็อตเต็มๆนะครับมันจะมีอาการกินไฟอยู่ ในสถานะปกติเพื่อนๆน้องๆที่ถามมานะครับให้วัดแบบนี้เลยครับจำง่ายๆนะ บวกลบต้องขึ้น ลบบวกต้องไม่ขึ้น แต่ตราบใดที่บวกลบขึ้น นะครับบวกลบขึ้นลบบวกก็ยังขึ้นนั่นแสดงว่าเครื่องตัวนี้มีการลัดวงจรหรือช็อตกันเกิดขึ้น นะครับเราต้องไปจัดการกระแทกไฟ จะด้วยทินเนอร์หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพื่อหาจุดเสีย ในขั้นตอนต่อไป นะครับ นี่ก็คือในลักษณะของ iPhone เครื่องตัวนี้นะครับสถานะของมัน ไม่ช็อตนะครับเอาดูกันอีกครั้งครับบวกลบ ลบบวก อ่าหรือ ใครจะวัดง่ายๆนะครับจำให้ดีนะครับวัดง่ายๆก็คือเอาสายสีแดง นะครับไปแตะตรงกราวตั้งไว้เลย นะครับแล้วเอาสายสีดำ แตะขั้วลบมันจะขึ้นแต่ถ้าแตะขั้วบวกถ้าสถานะเครื่องปกติจะไม่ขึ้น แต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าบวกหรือว่าลบ นะครับนั่นแสดงว่าเครื่องตัวนี้ช็อต นะครับโอเคนะ เช่นเดียวกันกับ ระบบ Android นะครับ วิธีแรกเราก็ ทำเหมือนเมื่อกี้ก่อนนะครับ บวกลบ ขึ้น ลบบวก ไม่ขึ้น นะครับ นี่ก็คือสถานะปกติ หรืออีกวิธีนึงก็คือเอาแดงตั้งกราว เอาขั้วบวกตั้งที่ตะแกรงเหล็กอะไรก็ได้ครับบนบอร์ด แล้วจิ้มไปตรงขา อ่าถ้าเจอแบบนี้นั่นแสดงว่าขาลบเจอขาลบมันจะขึ้นเป็นปกติ ถ้าเราย้ายฝั่ง อ่ามาจิ้มขานี้ นั่นแสดงว่าถ้ามันขึ้นแสดงว่าช็อตแต่ถ้าไม่ขึ้นในลักษณะแบบนี้แสดงว่าเครื่องปกติ นะครับไม่มีอาการช็อตหรือมีไม่มีอาการกินไฟ นะครับนี่คือสถานะปกติ แต่ถ้าเราไม่ชำนาญ ในการ ตั้ง อาร์ คูณหนึ่งเราหมุนไปฟังก์ชันนี้เลยทุกคน ระบบเสียง นะครับระบบเสียง เช่นเดียวกันครับมาดูครับ เอาแดงจิ้มบวก เอาดำจิ้มลบ เสียงมันจะดัง นะครับมันจะดังทุกตัวครับ มันจะดังทุกตัวเช่นเดียวกันกับ ค่าคูณหนึ่ง บวกเจอบวกลบเจอลบมันก็จะขึ้นแบบนี้ทุกตัวเห็นไหมครับสังเกตเข็มไปด้วยนะครับ อ่า ต่อไปเรากลับไปที่เสียงครับตราบใดที่เราสลับกันเอาสายดำมาแตะขั้วบวกนะครับเอาสายแดงไปแตะขั้วลบ มันจะเงียบครับ เพราะว่าสถานะเครื่องตัวนี้ไม่มีอาการช็อตหรืออาการกินไฟ นะครับนี่คือเบื้องต้นนะทุกคนเบื้องต้นเช่นเดียวกับ iPhone ทุกคน สถานะ เราใช้สถานะเสียงดังแบบนี้เช่นเดียวกับ iPhone เอาเรามาดูนะครับ ดำ แตะขั้วลบแดงแตะขั้วบวกจะดังหรือไม่ดังครับมาดู เห็นไหมครับ สถานะมันต้องดังแบบนี้ทุกตัว นะครับถ้าแดงชนแดงบวกชนบวกลบชนลบนะครับแต่ถ้าสลับกันปุ๊บ มันต้องไม่ดัง นะครับถ้ามันดังไม่ว่าจะดังตีดนิดเดียวหรือดังมากหรือดังน้อยนั่นแสดงว่าเครื่องมีปัญหาแน่นอน นะครับประมาณนี้นะ นี่ก็คือการวัดไฟ นะครับบนเมนบอร์ดโทรศัพท์ช็อตหรือไม่ช็อต นะครับใช้ได้ทั้งการซ่อม power bank แล้วก็ลำโพงบลูทูธต่างๆนะครับวันนี้ก็เรียนรู้กันเท่านี้แล้วกัน ขอขอบคุณคำถามหลังบ้านนะครับจากน้องเอกขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน นะครับน้องเอกพี่ก็ทำให้น้องแล้วนะครับหวังว่า น้องจะมีรายได้เสริมเป็นของตัวเองนะครับ หรืออาจจะเป็นช่างมือถือที่เก่งในอนาคตก็เป็นได้ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ช่องหมีทำได้เราอยู่กันในแบบครอบครัว หากผมมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่น หยอกล้อกันได้ครับในคอมเมนต์นะครับ สนุกกันได้ครับ ตามภาษาช่องหมีทำได้ นะครับ วันนี้ก็รบกวนเวลาพี่ๆเพื่อนๆมาพอสมควรแล้ว นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าผมจะทำอะไรต่อ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์นะครับ การกดถูกใจ นะครับ หรือการติดตามครับ ท่านใด ไม่ได้ลงทะเบียน YouTube นะครับ แม้ท่านจะกด ติดตามกดถูกใจหรือคอมเมนต์ไม่ได้ ผมก็ต้องกราบ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่อง หมีทำได้มาจนถึงวันนี้ครับ เราจะก้าวผ่าน หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ